ตัวที่ว่าจะเอาเขาลงหรือเปล่าครับตัวตึงเมนเดเลเขาบอกว่าแสนชัยเหรอแสนชัยแหม่ รอดูครับ
อ่า
ชกกันในรูปแบบของสวมนวมครับ
แสนชัยอยู่สารคามใช่ไหมอย่าลืมนะครับวันศุกร์ที่สิบสองเมษายนครับอุบลราชธานีโรงเรียนเก่าผมเอง
มีอะไรที่นั่น อ๋อ
โรงเรียนนารีนุกูลครับจัดงานคืนสู่เหย้าชาวกรมท่าชมพูครับ
ทุกปีเลย
ทุกปีเลยสิบสองเมษายน
โอ้โหนี่มีอะไรบ้างที่นั่น
เพียบ
อ๋อมีคอนเสิร์ตไหม
อ่าไปเจอมิสเตอร์ป๋องได้
อ๋อ
เจอมิสเตอร์ป๋องคนเดียวคุ้มทั้งงานละ
รุ่นไหนรุ่นไหน
ทุกรุ่นเลยไปรวมกัน
ไม่มิสเตอร์ป๋องจบรุ่นไหน
รุ่นเก้าสิบสาม
อ่าไปกันนะฮะเพื่อสถาบันบ้านเราครับแหม อยู่ที่ไหนก็อย่าลืมสถาบันบ้านเกิดนะฮะอ่ามาดูคู่นี้ครับซ้ายกับขวา แหม ส่วนสูงนี่สูสีครับ
เอาเอาเรียกง่ายๆว่าจอสัวแล้วกันเนาะ
อ่าจอสัวนั่นแหละ
อ่าจอสัวจอสัว
อ่า
ง้าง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 แม่จอสัวไม่ชัวร์ก็ไม่ออกครับโดนแข้งซ้ายไม่ออกใช่ไหมเอาโอ้ท้าทาย
มาสิ มา อะไรหรืออะไร โอ้โห โอ้อย่างที่พี่โจเรียนมาจริงๆครับว่าไม่กลัวแข้งของแสนชัย โอ้นี่มันสักอะไรมาอย่าไปตีเขาตีแล้วเขาพังงาดขึ้นมาทันทีอย่างนี้เหรอ
หมัดขวาไปครับถ้าเกิดถ้าเกิดกลัวเมฆข้ามแม่น้ำสารวินมา อ่า
โอ้โหเขี่ยขาหน้าครับสวยครับนี่ครับจิ้มหมัดหน้าอีกทีหนึ่ง โอ้แกแกตัวตึงจริงๆฮะ
ครับ
โอ้แกไม่สนยีราไข่ลงครับ ลุยอย่างเดียว
ไปก็ ครับลุยนะฮะจอซัวครับลุยต่อ ตีเข่าขวาครับจอซัว
แสนชัยหันมายิ้มให้ภรรยาด้วยโอ้ยจีบซ้ายสวย
โอ้โหแลกศอกครับ
อย่างนี้ผมว่าต้องเจอแสนชัยหนักๆแน่ครับถ้ายั่วอารมณ์แบบนี้นะ
ครับ โอ้ยแทงซ้ายนะครับขณะที่จอซัวเลือกแม่เลือกที่จะออกหมัดครับศอกขวาครับแทงเข่าซ้าย แลบลิ้นแลบลิ้นแสนชัยแลบลิ้น อาถีบหน้า
โอ้ถีบหน้าโอ้ยอย่างนี้ก็ งี้ก็แจ๋วสิครับ ก็มาดิครับแบบนี้ วางแข้งขวาจอซัว
จอสัวเตะขวาเจอเข่าซ้ายของแสนชัยเข่าซ้ายครับแสนชัยสับศอกขวาครับ แลบลิ้นคืนแลบลิ้นคืน
ยังไม่ ยังไม่เคยเห็นใครต่อสู้กับแสนชัยแล้วยั่วอารมณ์แบบนี้ฮะ
ครับผม
โอ้หมูไม่กลัวน้ำร้อนครับโอ้ย้
โอ
ไหวไหมนับไหมอย่างนี้ต้องนับครับไม่นับด้วยผมไม่เป็นไร อ้าวยังยังยัง
ยัง
ต่อยอยู่
เอาแม่แกนึกว่ากรรมการจะนับ
ผมว่าแกงงอยู่นะฮะตอนนี้
ครับงงงงงแก้เขินแก้เขิน
เออ เออ
เตะขวาครับ
ต้องโดนซ้ำอีกสักดอกหนึ่งฮะ โอ้เมื่อกี้โดนหนักนะโอ้แต่แกทนนะหัวจิตหัวใจแกเป็นทนนะ จอตัว
เตะขวาครับจอซัว แสนชัยซ้ายต้องโอ้ยเข่าซ้ายนี่แทงเจ็บนะครับศอกขวาครับแทงเข่าซ้ายสับศอกขวาครับ
โอ้ยโอ้ย
เตะเข้าก้านคอเลยครับ
นี่ไง
โอ้โห
ตรงนี้ไงฮะอย่าไปยั่วเขาเรียบร้อยจอซัว โอ้ก้านคอครับ ซ้ายก้านคอตาค้างไปเลยฮะ
โอ้
บอกแล้วอย่ายั่ว
ครับ
มาดูครับแลบลิ้นเหรอโอ
แลบลิ้นฮะแล้บลิ้นเหตุเกิดเหตุเกิดจากแลบลิ้นครับ
ย นี่ ยังกับผีปอบจะกินตับนี่ไง
ถีบหน้าเลยฮะ
บาทาเลยบาทาลูกพักตาเขเลยทีเดียวโอ้โห
ดูจังหวะนี้ครับ
อันนี้
แข้งซ้ายขึ้นก้านคอครับ
อันนี้ยังถือว่าโดนนวมนะ
ครับ
อ่าโดนนวมนะดอกแรกนะ
นี่เป็นดอกแรกดอกแรก
อ่าโอ้โหครูอาร์มครูอาร์มสะใจครับแล้วศอกลูกนี้โดน
และ เนี่ยครับสับศอกขวาครับ
แล้วเผลอ
และเข้าเบรกเข้าเบรกแล้วก็แทงเข่าซ้าย
เผลอยังไงแล้วศอกอีกที
ศอกอีกทีหนึ่ง
แล้ว
ยังยังไม่พอยังไม่พอ
แล้ว แล้ว
แล้วยังไม่พอยังไม่พ้อ
แล วเปี้ยงเขาให้
ป้าบเข้าให้โอ้โห บัวลงตามแข้งครับ
เกินทนครับขาพับครับลูกนี้
ดูอีกครั้งหนึ่งฮะช้าช้าชัดๆครับ ดูฮะ
เข่าซ้ายฮะ
เข่าซ้ายไปก่อนครับศอกขวาครับ
ศอกอีกทีหนึ่ง อันนี้ลูกสูตรเลยนะลูกสูตรของแสนชัย
ใช่ครับ
แล้วการคอลูกนี้เด็ดขาดเหลือเกินครับ
ยัง โอ้โห หงายท้องปางงางไปเลยครับ
เลยกาดขึ้นมาโดนที่กกหูครับ
โอ้หงายท้องปางงางครับจอซัว
อา อารมณ์เหมือนไม้หน้าสามฟาดที่หัวแล้วก็ปาดคอเรียบร้อยโรงเรียนแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทย
แสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยเย
เอ
ม
ยยินดีด้วยนะครับกับผู้ชนะนะครับและเป็นกำลังใจกับผู้ที่พ่ายไปในวันนี้